ในขั้นตอนการปิดฝากระป๋องเนาะ ก็จะมีเครื่องปิดฝากระป๋องนะครับอันนี้ปกติแล้วเพื่อความปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะมีฝาครอบ เนาะมีฝาครอบแล้วก็ล็อกเอาไว้ นะจะเห็นตัว caution เนาะว่า อย่าเอามือเข้าไปนะครับแต่ว่า เพื่อให้เห็นการทำงานข้างใน ผมจะเปิดให้ไว้ให้ดูไว้นะว่ามันมีการทำงานยังไงในขณะที่ มันปิดฝานะครับจริงๆถ้าทำจริงก็ไม่ไม่แนะนำให้เปิดหรอกนะก็ปิดไว้นะครับ ทีนี้การที่ว่าจะปิดฝากระป๋องเนี่ยก็จะมีลูกกลิ้งคือลูกกลิ้งเห็นไหมมี มีลูกกลิ้งอยู่สี่ชุดนะครับซึ่งแต่ละลูกกลิ้งแต่ละตัวเนี่ยมันจะหมุนเร็วแต่ว่าในขณะที่มันหมุนถ้าเราถ่ายภาพ slow motion ได้เนี่ย มันก็เป็นการจะเป็นการรีดตะเข็บกระป๋องทีละทีละขั้นจนกระทั่งมันมันม้วนเข้าไป ติดตะขอติดกันอย่างที่เราได้เรียนในหัวข้อบรรจุภัณฑ์นะครับการ อะไรนะการแปรรูปอาหารในภาชนะที่ปิดผนึกนะครับ ซึ่งจะอยู่ในอีกคลิปหนึ่งเนาะ ตอนนี้ผมจะลองปิดฝากระป๋องเปล่าให้ดูก่อนเนาะเสร็จแล้วประเดี๋ยวผมจะปิดปิดฝากระป๋องอื่นๆนะครับตอนที่เราวางเนี่ย เราก็จะต้องวางให้มันอยู่ใน center ของมันถ้าเราไม่อยู่ใน center ก็มีโอกาสที่กระป๋องเนี่ย มันจะปิดฝาไม่สนิทได้นะครับ เราวางเสร็จเราเปิดสวิตช์ให้มอเตอร์หมุนแล้วเราก็เหยียบเหยียบลงไปให้สุดแล้วก็ปล่อย เราไม่กดแช่นะเราจะเหยียบเหยียบแล้วก็นับหนึ่งสองปล่อย นะครับก็พอ นะครับเดี๋ยวจะลองทำให้ดูเนาะ นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เราก็ปิดสวิตช์นะปิดสวิตช์ เราก็จะได้ได้กระป๋องที่ ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ